Together now. One voice, one truth, one sound. Nobody gonna turn us down.
ยินดีต้อนรับสู่การแข่งขัน นี่เป็นแมตช์ที่แฟนบอลตั้งตารออย่างมากครับ และนี่คือ 11 ตัวจริงของทั้งสองทีมครับ เริ่มการแข่งขัน โยนขึ้นหน้า โดนบีบจนเสียบอลครับ เข้ามาขวางไว้ได้เยี่ยม ส่งได้สวย จ่ายไปด้านข้าง ฉกบอลมาได้ กำลังจะเตะฟรีคิก ออกบอลไปข้างหน้า พวกเขาช่วยกันไล่จนชิงบอลกลับมาได้ ลองจ่ายทะลุช่อง จ่ายทะลุช่องได้สวยครับ มีช่องให้จ่ายทะลุ บล็อกได้เยี่ยมครับ เข้ามาขวางไว้ได้เยี่ยม จ่ายทะลุช่องได้สวยครับ เป็นประตูครับ ทั้งสองทีมพยายามที่จะครองเกมให้ได้หลังจากผ่านช่วง 15 นาทีแรกของเกม เคลียร์ลูก ต้องแบบนี้ถึงจะหยุดการครองบอลของพวกเขาได้ครับ ลองจ่ายทะลุช่อง จ่ายไปข้างหน้า จ่ายทะลุครับ เข้าบล็อกได้ถูกจังหวะสุดๆครับ เข้าบล็อกได้ถูกจังหวะสุดๆครับ โยนไปที่เสาสอง ได้ดวลกับผู้รักษาประตูแล้วครับ ซัดเต็มข้อ เป็นประตูที่สุดยอดครับ พวกเขาเล่นได้อย่างดุดัน แล้วก็ออกนำตั้งแต่ต้นเกมเลยครับ ถึงจะเสียประตูนี้แต่สถานการณ์ก็ยังคงเป็นต่อครับ หาช่องจ่ายแล้วครับ จ่ายทะลุ ลองจ่ายทะลุช่อง บล็อกได้เยี่ยมครับ แทงทะลุได้สวยมาก จ่ายทะลุช่องได้สวยครับ โยนขึ้นหน้า ไปกับบอลได้ดีมากครับตำแหน่งเหมาะแล้ว แย่งบอลคืนมาได้ ยังเก็บบอลไว้ได้ดีครับ ออกบอลไปข้างหน้า จ่ายไปข้างหน้า เป็นครึ่งแรกที่สนุกและเล่นได้ดีกันทั้งสองทีมครับ มาชมกันต่อในครึ่งหลังครับ จังหวะดวลตัวต่อตัวทำได้ดีเลยครับ บล็อกได้เยี่ยมครับ โอกาสดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ผู้รักษาประตูอ่านเกมได้เด็ดขาดครับต้องชมเลยครับจังหวะนี้ถือว่าทำได้เยี่ยมมากเป็นเซฟสำคัญจริงๆ เป็นลูกตั้งเตะจากประตู ไม่น่าเชื่อว่านักเตะระดับนี้จะพลาดโอกาสแบบนี้ได้ครับ ผู้รักษาประตูจะเตะเปิดเกมอีกครั้งครับ เข้าบล็อกได้ถูกจังหวะสุดๆครับ บล็อกได้เยี่ยมครับ จ่ายทะลุช่องได้สวยครับ เอาละครับจ่อๆแบบนี้ นาทีนี้อะไรก็หยุดเขาไม่อยู่แล้วครับ แม้สถานการณ์จะยังเป็นต่อแต่ลูกนี้ก็ถือเป็นการเตือนสติครับ หลังจากผ่านไป1 ชั่วโมงเกมก็เริ่มเหนื่อยลงเล็กน้อยแล้วครับ ยังไม่เสียบอลง่ายๆ เสียบอลจนได้ครับ ตาไวมากครับจ่ายทะลุขึ้นหน้ามาแล้ว มีพื้นที่เห็นช่องให้ยิงแล้วครับ พวกเขาขึ้นนำแล้วจะชนะหรือเปล่าก็อยู่ที่เกมรับแล้วครับ ลองจ่ายทะลุช่อง เข้าบล็อกได้ถูกจังหวะสุดๆครับ ออกบอลไปข้างหน้า จ่ายไปข้างหน้า อ่านจังหวะได้ขาดเลยครับ ออกบอลไปข้างหน้า จ่ายทะลุครับ จังหวะดวลตัวต่อตัวทำได้ดีเลยครับ บอลออกหลังไปเป็นลูกตั้งเตะจากประตูครับ กำลังจะมีการเปลี่ยนตัวครับ เริ่มมองหาเป้าที่จะโยนแล้วครับ จ่ายทะลุช่องได้สวยครับ แนวรับทำได้ดีทีเดียว มีช่องให้จ่ายทะลุ มองหาทางเลือกแล้วครับ เอาละครับเจาะแบบนี้ เข้าไปแล้วจากความสเปะสปะของเกมรับ โค้ชตัดสินใจว่าถึงเวลาที่จะเปลี่ยนเขาออกมาพักแล้วครับ เริ่มกันใหม่ครับ ป้องกันได้ดีครับ เข้ามาขวางไว้ได้เยี่ยม จ่ายทะลุ เข้ามาขวางไว้ได้เยี่ยม ผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขัน เรื่องแพ้ก็เข้าใจได้ แต่อย่างน้อยผลการแข่งขันก็น่าจะทำได้ดีกว่านี้ครับ
Can't stay quiet no more. Let's break down the walls with the roar. Let's start a revolution. Stand up all together now. Let's make a